ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ ใบแมงลักกันเลยจ้า ลืมใส่ชูรสอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมชูรสด้วยค่ะ ชูรสใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นอันว่า สวัสดีค่ะ แซ่บยั่วบายบุ๋มมาแล้วค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาทำ แกงอ่อมซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูเราเหลือตั้งแต่วันนั้นค่ะ บุ๋มก็เลยเอามาต้มก่อนนะคะ ต้มให้เนื้อมันเปื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เราจะไปดูวัตถุดิบในการทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันบ้างค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็จะมีผักชี แล้วก็ ดอกบวบค่ะ <laughs> ดอกบวบไม่ใช่ ดอกหอมค่ะทุกคน แล้วก็ เป็นพริกแกงของเรานะคะ พริกแกงที่เราตำไว้ค่ะ อันนี้ผักชี ดอกหอม ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ มะเขือก็แช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ไม่ให้มะเขือดำค่ะ เดี๋ยวรอหมูเราเปื่อยนะคะ แล้วเราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ในการปรุงค่ะ หมูของเราก็เริ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงกันเลยค่ะ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ อันนี้ใส่หอมแดงกับพริกที่ตำไว้นะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าขวดเขียวของเราค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ จะได้กลิ่นหอมๆค่ะ ตามด้วยมะเขือค่ะ ใส่มะเขือไปก่อนนะคะ เพราะมะเขือเป็น อันนี้เป็น ผักที่สุกยากค่ะ เราก็ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูของเราค่ะ เดี๋ยวเราต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ รอให้มะเขือสุกแล้วค่อยใส่ผักอย่างอื่นตามไปทีหลังค่ะ ตอนนี้มะเขือของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักชีแล้วก็ ดอกหอมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวรอผัก ทุกอย่างของเราสุกอันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่กระดูกหมูของเรา น่ากินแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราให้ทุกอย่างผักสุกนิดนึงนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ ใบแมงลักกันเลยจ้า ลืมใส่ชูรสอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมชูรสด้วยค่ะ ชูรสใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เดี๋ยวคนชูรสก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวพร้อมกันเลยค่ะ นัวมาก เข้มข้นนะคะ หอมก็อร่อยมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ไปทำตามได้เลยนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน สำหรับคนที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ